ฉันนะอุตส่าห์เสี่ยงตายให้ได้เบอร์โทรหมอกรมาแต่แกกลับไม่กล้าโทรแกนี่มันยังไงวะ
ก็จะให้ฉันโทรหาเขาก่อนได้ยังไงเล่าน่าเกลียดตายโทรหาผู้ชายก่อน
แล้วใครเขากำหนดว่าผู้หญิงจะโทรหาผู้ชายก่อนไม่ได้ฮะถ้าคนมันสนใจกันน่ะใครโทรก่อนโทรหลังก็ไม่ผิดหรอก
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ เอ่อ เบอร์คุณน้อยหน่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อ ผมกรณ์นะครับ ที่รถเราชนกันแล้วก็บังเอิญผมเป็นหมอประจำตัวหลานคุณด้วยไง
<laughs> ค่ะบังเอิญมากเลยค่ะ
มีเรื่องบังเอิญอีกเรื่องครับ ผมเจอ card holder ตกอยู่ในรถตัวเองอะมีบัตรประชาชนคุณน้อยหน่าด้วย ไม่แน่ใจว่าหล่นอยู่ในรถผมได้ไงเหมือนกัน อาจจะหยิบติดมาไม่ทันได้มองต้องขอโทษด้วยนะครับ จะให้ผมคืนยังไงดี
เอ่องั้นงั้นเป็น นัดเจอกันไหมคะเอ่อ สักประมาณกี่โมงดีคะคุณหมอสะดวกช่วงไหนอะคะ เอ่อค่ะงั้นสักหกโมงเย็นแล้วกันนะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะเจอกันค่ะ อีหญิงแกทำอะไรลงไปอะ
ก็ฉันรู้ไงว่าแกไม่กล้าโทรหาหมอกรก่อนแน่ๆฉันก็เลยวางยาให้เขาโทรมาหาแกเอง
ทำไมกระเป๋าใส่บัตรฉันไปอยู่ที่เขาอะ
ก็ตอนเช็คนั่นเช็คนี่ฉันแอบเอาไปหย่อนไว้ในรถของเขา
ปล่อยป้าแกไปเถอะค่ะแกเป็นคนละเอียดนะคะแกชอบแบบเช็คนู่นเช็คนี่ไปเรื่อยเลยค่ะ
ได้ครับ
โอ๊ยไอ้เยงก็ถ้าเกิดว่าฉันต้องใช้บัตรขึ้นมาจะทำยังไง
โอ๊ยห่วงนั่นห่วงนี่อยู่ได้หน้าที่ของแกเนี่ยนะก็คือนัดทานข้าวกับหมอกร แล้วก็สร้างความสัมพันธ์
สร้างความสัมพันธ์เนาะ
โห คุณน้อยหน่ามาไวจังเลยนะครับ
พอดีว่า กะเวลาไม่ค่อยถูกอะค่ะก็เลยมาถึงเร็ว
เอ่อ นี่ card holder ของคุณน้อยหน่าครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมขอตัวเลยนะครับ
คะ
พยายามไม่รักแต่มันก็ทำไม่ง่ายห้ามหัวใจเอาไว้แต่มันแทบทนไม่ไหว